สวัสดีครับ มาพบกับ SUVIE PA PAI นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิครับ ก็ห่างหายจากการท่องเที่ยวไปนานเลยนะครับ เดี๋ยวเราตามมาเลยนะครับว่าผมจะไปเที่ยวที่ไหนครับ
ก่อนขึ้นเครื่องนะครับ ผมทำการแลกเงินกับร้านแลกเงินสีส้มนะครับ อยู่ที่สุวรรณภูมิเลยนะครับ เราสามารถแลกเงินบาทเป็นเวียดนามดองได้นะครับ จากที่นี่ไม่จำเป็นต้องไปแลกที่สนามบินที่นู่นนะครับ ก็ 1 บาทผมได้ 610 เวียดนามดองนะครับ ตอนนี้รวยมากมีเงินหลายล้านเลย หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ทำการซื้อซิมนะครับ จากค่ายมือถือค่ายหนึ่งนะครับ 299 นะครับ สามารถใช้อินเทอร์เน็ตที่นู่นได้เลยนะครับ พร้อมแล้วไปกันเลยครับ
ตอนนี้เราออกมาจากสนามบินแล้วนะครับ ก็ผมจะเดินทางนะครับ เข้าเมืองโดยวิธี นั่งรถบัสเข้าเมืองนะครับ ก็ ออกจากสนามบินเลี้ยวขวานะครับจะเป็นจุด bus terminal นะครับ ที่เราสามารถนั่งรถเข้าไปในตัวเมือง saigon ได้เลยนะครับ
เดินไปขึ้นรถเมล์นะครับ ไปเจอสาย 152 นะครับ ที่จอดอยู่ตรง terminal ก็ทำการสอบถามนะครับว่าเราจะไปตรงนี้นะโอเคผ่านไหม เขาบอกว่าผ่านนะครับ ก็ขึ้นรถเลยนะครับ คนละ 5,000 เวียดนามดองนะครับ มีกระเป๋าเขาจะคิดกระเป๋า 1 ท่านนะครับ ก็ถือว่าถูกมากเลย หลังจากเก็บกระเป๋าเข้าห้องแล้วนะครับ ผมก็เดินทางมาที่วัดเทียนหัวพาโกด้านะครับ ออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วย ก็เห็นเป็นวัดเก่าแก่เก่ามากๆนะครับ ไม่มีคนเลย คนน้อยมาก ไม่แน่ใจว่าวัดนี้คนไม่ค่อยมา หรือผมมาเช้าไปนะครับ แต่ไม่เป็นไรก็เข้ามาก็กราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับทำบุญนะครับ ให้การเดินทางครั้งนี้ราบรื่นนะครับ ในกรุงโฮจิมินห์ซิตี้ครับ
แล้วเราก็ถึงร้านกาแฟนะครับ ร้านนี้ชื่อว่าร้าน โคบ้าคอฟฟี่นะครับ อยู่ชั้น2นะครับ หายากนิดนึงนะครับ เพื่อนๆผมเดินรอบตึกประมาณ2รอบแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมสั่งเมนูที่ชื่อว่า Milk Coffee นะครับ เดี๋ยวขอชิมเลยนะครับ รสชาติจะต่างกับ กาแฟบ้านเรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ ในร้านกันเลยนะครับว่า เขาตกแต่งร้านสวยขนาดไหนครับ
บรรยากาศในร้านก็ตกแต่ง ออกแนวโบราณนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นร้านกาแฟโบราณโบราณเลย มีทั้ง indoor และ outdoor นะครับ ข้างในก็แอร์เย็นสบายนะครับ มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก แนะนำว่า ต้องลองมานะครับ ส่วนด้านนอกก็จะเป็นมุมอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่อาจจะอากาศข้างนอกอาจจะร้อนนิดนึง แต่ก็เราก็จะได้มุมตึกของโฮจิมินห์นะครับ สวยงามดีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ กูจี้ Tunnel
Exactly.
เราจะใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมง 30 นาทีนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บนรถบัส โอ้โห คนเต็มรถเลยครับตอนนี้ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ จูจี้นะครับ กูจี้
ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่กูจี้ Tunnel นะครับ ก็คือเป็นเหมือนสมรภูมิรบจริงๆนะครับ สมัยสงครามเวียดนาม ก็คือทหารเวียดนามนะครับ ขุดหลุมนะครับ อยู่ในใต้ดินนะครับ ระยะทางที่เป็นท่อตรงนี้ครับ ประมาณ 250 กิโลเมตร ใช้เวลาอยู่ในนั้นหลายปีเลยนะครับ ที่นี่ก็คือเหมือนเป็นที่ ศึกษานะครับ การรบนะครับในสมัยก่อนนะครับ ก็จริงๆ จุดไฮไลท์ของเขาคือจะเป็นอุโมงค์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปในอุโมงค์นะครับ
เราเป็นชาวเวียดนามครับไปรบมาเมื่อกี้ ตะคริวกิน นี่เรากำลังจะลงอุโมงค์นะครับ เขาอยู่ในถ้ำใต้ดิน โอ้โห อันนี้เป็นอุโมงค์ที่ ทหารเวียดนามอยู่ในใต้ดิน
จุดที่เจ้าหน้าที่ให้เราลงอุโมงค์นะครับ เป็นจุดสั้นๆนะครับ ซึ่งภายในอุโมงค์เนี่ยครับ ทำการดัดแปลงนะครับ เพื่อให้นักท่องเที่ยวนะครับ สามารถลงเข้าไปข้างในได้นะครับ ถ้าเป็นอุโมงค์ที่ ทำการสู้รบกันจริงๆจะค่อนข้างที่จะแคบกว่านี้นะครับ ผมไม่แนะนำให้ผู้สูงอายุนะครับ ที่มีปัญหาข้อเข่านะครับ เดินลงไปเพราะว่าข้างในแคบมากนะครับ แล้วก็หายใจไม่ค่อยออกนะครับ ใครที่กลัวความมืดนะครับ ไม่แนะนำให้ลงไปเลยนะครับ อันนี้ผมก็เก็บภาพบรรยากาศข้างในนะครับ ก็คือมืดจริงๆ แล้วน่ากลัวมากที่สำคัญคือ เป็นอุโมงค์ที่เขารบกันจริงๆครับ
อ้าว
Yes, आ रहा हूँ। एक फ्लैश दिख रहा है तुझे? अरे सब आवाज आ रही है। फ्लैश देख, लाइट को देख। हाँ।
You alright? ไม่แน่ใจว่าทหารเวียดนามเขาอยู่ได้ไง ยอดเลย เข้าไปนิดเดียวเหนื่อยมากเลยครับ
จุดถัดมานะครับเป็นพิพิธภัณฑ์สงครามเวียดนามจุดนี้คิดอยู่นานเลยว่าจะมาดีไหมแต่มาแล้วก็ลองเข้ามาดูหน่อยนะครับ ข้างในนะครับจัดภาพนิทรรศการนะครับ เป็นภาพจริงบุคคลจริงเลย และจะบอกว่าน่ากลัวมากนะครับ แต่ละคนที่ได้รับผลกระทบทั้งในสงครามและหลังจากสงคราม อันนี้น่ากลัวมากครับ ใครจิตไม่แข็งไม่ควรเข้ามานะครับ ข้างนอกก็จะจัดเป็นเหมือนกับคุกนะครับ ที่ไว้ขังเฉลยศึกนะครับ ในสงครามเวียดนาม อันนี้ก็น่ากลัวมากนะครับ หลอนมากนะครับ ผมไปคนเดียวนะครับ โคตรหลอนเลยครับ ด้านนอกก็จะเป็นจุดที่แสดงเครื่องบินรบนะครับ อุปกรณ์ต่างๆในการรบนะครับ ก็สามารถเข้ามาถ่ายรูปได้นะครับ แต่ มาตรงนี้รู้สึกหดหู่มากๆเลยครับ จุดถัดมานะครับ เป็นโบสถ์นะครับ เขาเรียกว่าโบสถ์ชมพู ผมดูยังไงมันก็ไม่ชมพู นะครับ ก็เป็นจุดไฮไลท์ของโฮจิมินห์ที่คนเข้ามาถ่ายรูป อันนี้ผมไม่มีข้อมูลเลยนะครับว่าทำไมต้องมาถ่ายรูปที่นี่ แล้วผมก็มาครับ ไม่เข้าใจเหมือนกัน
แล้วเราก็ถึงโบสถ์ชมพูแล้วนะครับ แนะนำว่าถ้ามาที่โบสถ์นะครับเขาไม่ได้เปิดให้เราเข้าไปข้างในนะครับ ส่วนใหญ่คนเขาก็จะมาที่ร้านกาแฟตรงนี้ แล้วก็ถ่ายรูปกับโบสถ์นะครับ เดี๋ยวเราไปสถานที่ถัดไปนะฮะ
ตอนนี้ผมอยู่ที่ โบสถ์นอตรดามนะครับณตอนนี้ก็คือ โบสถ์จะแบบว่า ซ่อมแซมอยู่นะครับ ก็เสียดายที่ไม่ได้เห็นภาพนะครับ แต่ก็ดูจากตรงนี้ก็ น่าจะเป็นโบสถ์ที่สวยนะครับ ข้างในไม่แน่ใจว่าเข้าไปได้หรือเปล่านะครับ แต่ที่รู้ว่าติดกับโบสถ์นอตรดามนะครับ จะเป็น ไปรษณีย์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปส่งไปรษณีย์กลับประเทศไทยกันครับ อยู่ตรงนี้นะครับ
นะครับ จุดนี้เป็น เขาเรียกว่า Saigon Central Post Office นะครับ เป็น ไปรษณีย์กลางนะครับ อันนี้เป็นตึก อาคารสมัยฝรั่งเศสนะครับ สวยงามมากข้างในสวยจริงๆ ก็ส่วนใหญ่ก็เข้ามาก็มาถ่ายรูปแล้วก็มาส่งโปสการ์ด นะครับ ผมก็ทำการซื้อโปสการ์ดนะครับ แล้วก็เขียนโปสการ์ด ส่งถึงตัวเองที่ประเทศไทยนะครับ ก็เดี๋ยวดูกันนะครับว่าโปสการ์ดใบนี้นะครับ จะมาถึงกรุงเทพเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวถ้าถึงเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวผมจะบอกเพื่อนๆให้ทราบนะครับ อันนี้ก็เราก็ทำการนะครับ ติดสแตมป์นะครับ ซื้อโปสการ์ดติดสแตมป์แล้วก็ทำการนะครับ ไปหย่อนโปสการ์ดนะครับ ที่กล่องสีแดงตรงนู้นนะครับ แล้วก็รอ ว่ามันจะมาถึงเมืองไทยเมื่อไหร่นะครับ ตอนนี้ผมก็ยังรออยู่เลยครับ ยังไม่มาครับ ก็รอต่อไปครับ ถัดมานะครับผมทำการนะครับซื้อตั๋วนะครับ นั่งเรือชมริมแม่น้ำของกรุง saigon นะครับ เราเรียกว่า Saigon Water Bus ก็คือเป็นเรือโดยสารนะครับ นั่งจากท่าเรือหนึ่งไปอีกท่าเรือหนึ่งเพื่อดูตึกข้างๆ ตึกริมน้ำนะครับ ก็กลางคืนก็จะเห็นไฟตกแต่งสวยงามนะครับ ก็เดี๋ยวขอสรุป นะครับ การมาทริปโฮจิมินห์นะครับ จริงๆในกรุงโฮจิมินห์นะครับ มี สถานที่ท่องเที่ยว หลายหลายที่เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟชิคๆค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมอเตอร์ไซค์ที่เนี่ยมอเตอร์ไซค์เยอะมากเยอะมากนะครับ เหมือนเป็นมหกรรมเลยนะครับ ถือว่าผมว่าในกรุงเทพมอเตอร์ไซค์เยอะแล้วมาเจอที่นี่ก็โอ้โหสุดๆเลยครับ เยอะจริงๆ ก็หลังจากที่ ได้มีโอกาสคุยกับเพื่อนๆชาวเวียดนามนะครับ ที่นี่เขาก็พูดว่า ด้วยการที่เมืองเนี่ยเป็นเมืองที่ มีประชากรเยอะนะครับ ที่นี่มี ประชากรประมาณ 12 ล้านคนนะครับ ในกรุง ho chi minhซิตี้ แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์นะครับ เกือบ 8 ล้านคัน ก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ ก็ ผมว่าค่าครองชีพที่กรุงโฮจิมินห์นะครับ ก็ถ้าเทียบกับเมืองไทย ค่อนข้างที่จะสูงกว่านะครับ ราคาแพงกว่ามากเลยจากประสบการณ์โดยตรงจากของผมนะครับ ก็ แต่การเดินทางโดยรถโดยสารประจำทางนะครับ ก็ถือว่าถูกมากนะครับ ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือ ผมเลือกเดินทางนะครับ ไปสถานที่ต่างๆ โดยรถเมล์นะครับ เราสามารถเดินทางโดยรถเมล์สะดวกมาก เพราะว่ารถเมล์ที่นี่จะเป็นรถติดแอร์ทุกคันนะครับ แล้วก็ คนไม่ค่อยขึ้นรถเมล์กันนะครับ ก็น้อยมาก ถือว่าเป็นการเดินทางที่สะดวกนะครับ จริงๆ การเดินทางในเวียดนามอ่ะก็ไม่ เขาสามารถเดินทางโดย Grab ก็ได้นะครับ แท็กซี่ก็ได้นะครับ แต่ผมเลือกโดยรถเมล์ก็ถือว่าประหยัด ก็ หวังว่าเพื่อนๆนะครับคงจะชอบนะครับคลิป ที่กรุง ho chi minhซิตี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวมาพบกับ EP ถัดไปนะครับว่าผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนนะครับ รบกวนนะครับฝากติดตามนะครับ กดไลค์นะครับ กด Subscribe ช่อง Suvie Pa Pai ของผมนะครับ ขอบคุณมากนะครับ พบกัน EP ถัดไปครับ วันนี้สวัสดีครับ